ถ่ายวิดีโอไว้
เอาไฟแช็กมาให้พี่หน่อย
ไฟแช็กอยู่ในในถุง
นี่
มันยังออกมาไม่หมดนะครับเนี่ย
ครับ
น่าจะโหตัวใหญ่จริงๆเลย มองไม่ถนัด
นี่ครับ
ไป
ไปไปไป เร็วเร็วขึ้นเลยขึ้นเลย ระวังสวนนะแต่หูอย่าไปใกล้
น้าหูไม่ทันนะ
เอาไอ้เอาหูอย่าไปใกล้
โอ้ข้ามที่นี่ก็ลอยข้ามข้ามทำอะไรที่ วนอยู่ แก้วออกสักหน่อยก็ยังดีนั่นแตกมาอันนี้ไม่ได้ออกเลย มาเนาะ เดินวนไปวนมาอยู่เนี่ย
อืม
แต่ตัวที่ผมเห็นจะจากทุกทีไม่เคยเห็นตัวสักทีเพิ่งเห็นเนี่ยแหละชัดเลยตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ไม่สูงเท่านี้เลย ตรงเนี้ยแล้วผมเห็นแต่ไม่ไปข้างหลังมันก็กลับไปทางเก่าแล้วเมื่อขึ้นไปฝั่งขึ้นทางนู้น มาเก็บมาเยอะมาเก็บทำความสะอาด ถังซะแล้ว
เกลือหรือข้าวสารนะ
เกลือเกลือ
เกลือเหรอ
เกลือ หรือ ข้าวของพัง มันมาจากข้างหลังนู่นแหละมาจากไข่